กำลังคิดอยู่พอดีว่าน่าจะพูดสบายมากเลยวันนี้นะครับ เพราะว่าดูแล้วแบบกันเองหมดเลย ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปดูตัวเองกับออ ของน้องกุ้งไทยแล้วกันครับ คืออย่างนี้ครับที่บอกว่าผมตั้งชื่อไปว่ากุ้งไทยสาว่ามีอะไรพือโชเนี่ยความหมายก็คือว่า เอ๊ะทำไมเราเลี้ยงกุ้งไปแล้ว มันไม่ทะลุสักทีมันยังแบบ ไปไปกับกับไปไปกับกับนะครับ ก็เลยมานั่งหาว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าตั้งหัวข้อทั่วไปก็มันก็น่าจะไม่น่าสนใจยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลองตั้งเป็นภาษาใต้ดูนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับกรมประมง ถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างปั๊บแล้วก็ถามว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อย่างเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดว่าลองกลับไปถาม เพื่อนกรมประมงนะครับ ก็คือ น้อยหน่านะครับดร.ธิติพรถามว่าเมื่อกี้เกษตรกรจับอะไรได้บ้าง จับได้อย่างเดียวนะครับก็คือว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่าเรา ใช้ยาสารเคมีต้องให้ถูกต้องนะครับอ่ะผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ผมมีเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ มาตามข้อมูลให้ได้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ ก็เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า น้ำมันก็แพง ไฟฟ้าก็แพง เอ๊ะ หรือว่าจะเอาพลังลมมาเป็นตัวเปิดเครื่องตีน้ำดีไหมคำตอบก็คือโคตรเสี่ยงเลยนะครับ ทำแล้วดูสวยดีนะครับ มีหลายหลังนะครับ แต่จริงๆแล้วใช้การไม่ได้เลยก็คือทำเสร็จแล้วมันไม่หมุนนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็คืออยากจะบอกว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราทำอาจจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ไม่ใช่ไม่มีคนทำนะมีคนทำแล้ว แต่ว่าไปคาดหวังกับมันไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ คือลมจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็มีคนทำไปแล้วนะครับ ถึงได้เอารูปมาให้ดูได้ คำว่ากุ้งไทยสาว่ามีอะไรพื้โชนะครับ เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยเป็นคนปัตตานีนะครับ ผมก็เหมือนน้องนี่แหละก็คือว่า รู้จักภาษาใต้หมดเลย แต่ว่าพูดสำเนียงใต้ไม่ได้เพราะคนปัตตานีใช้ศัพท์ใต้ แต่พูดสำเนียงเป็นภาษากลางครับ แต่ศัพท์ใต้หมดนะครับ จลุนก็เป็นภาษาใต้เคอะอะไรก็ใต้หมดนะครับ แต่ว่าไม่สามารถมีสำเนียงใต้ได้คนปัตตานีนะครับ ก็น้อยหนาเมื่อกี้ก็เป็นคนปัตตานีเหมือนกันนะครับ ก็ความหมายของผมนะครับ ก็คือผมจะแปลว่า ก่อนอื่นนะต้องบอกต้องต้องขายของให้กับคนนี้ก่อนครับ เพราะว่าผมจะบอกว่า จริงแล้วคือมันมีลายนะครับลายเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ เป็นเรื่องของคนใต้ ก็สามารถไปโหลดลายได้อยู่นะครับ ก็ผมใช้ภาพจากเขาเยอะนะครับวันนี้โอเค คำว่าสาว่าเนี่ยภาษาใต้แปลว่า รู้สึกว่า รู้สึกเหมือนกับว่านะครับ เช่นปวดหัวจริงนี่สาว่าไม่บายความหมายก็คือ เรารู้สึกว่าเราเราค่อนข้างจะปวดศีรษะหรือไม่ก็คือมีไข้ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายประมาณนี้นะครับแล้วก็ คำว่าพื้โชมันแปลว่าแปลกจัง น่าสงสัยรู้สึกแปลกๆแบบอธิบายไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยรวมกันเป็นว่ากุ้งไทยสาว่ามีอะไรพื้โชก็แปลว่ากุ้งไทยรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆที่น่าสงสัยน่าสนใจเดี๋ยวมาตามกันนะว่าผมพยายามรวบรวมข้อมูลที่เป็นเรื่องน่าสงสัยน่าสนใจมาให้เราในช่วงครึ่งชั่วโมงเดียวนะครับ เริ่มเลยนะครับอย่างแรกก่อนเลย คำถามของเราก็คือว่าเวลาเลี้ยงบ่อประมาณสักเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบเก้าสิบเซนอะไรเงี้ยครับ น้ำแต่ละระดับเนี่ยมีเชื้อโรคเท่ากันไหมในใจทุกคนต้องบอกว่าเฮ้ยมันต้องไม่เท่าแน่นอนข้างบนน่าจะบางกว่าข้างล่างน่าจะมีเชื้อมากกว่านั่นคือสิ่งที่เราคิดแต่ในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมครับลองมานั่งดูนะครับก็คือว่ายกเว้นนะ การทดลองนี้นะครับการเก็บข้อมูลนี้ครับเราเก็บข้อมูลตรงที่ว่าเราเก็บจากบ่อสี่ไร่นะครับน้ำลึกเมตรห้าสิบนะครับเรามาดูว่าเชื้อโรคมันมีตรงไหนบ้างนะครับอ่ะโอเคครับดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงผิวน้ำ ตอนเราเก็บมานะครับเราเจอว่าเชื้อโรคตรงผิวน้ำเนี่ย มีโคโลนีสีเหลืองหนึ่งร้อยยี่สิบสีเขียวยี่สิบหก กลางน้ำมีหนึ่งร้อยสี่สิบสองสีเขียวก็เอ่อสิบแปด ส่วนเหนือน้ำเอ่อเหนือพื้นนะครับเพราะตรงพื้นเนี่ยเชื้อโรคเยอะแน่ๆแต่เหนือพื้นมานิดเดียวนะครับประมาณสิบเซนนะครับเราเจอว่ามีเชื้อโรคอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแต่มาดูภาพรวมของโคโลนีรวมนะครับเราเจอว่านี่ครับ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังสาม หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังสาม หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังสามสรุปแล้วก็คือว่าถ้าเปิดเครื่องตีน้ำดีๆนะครับเชื้อโรคตรงไหนก็จะมีเท่ากันนะครับในบ่อมันเป็นเรื่องธรรมดาครับคือถ้าเราเปิดเครื่องตีน้ำดีเลี้ยงได้ดีนะครับน้ำคุณภาพน้ำทุกที่จะมีใกล้เคียงกันรวมถึงเชื้อโรคก็เหมือนกันครับที่อยู่ในน้ำแบคทีเรียในน้ำก็เหมือนกันครับอามาดูตัวที่สองครับ ตัวที่สองอีกนะครับก็คือว่าเกษตรกรปัจจุบันนี้ใช้ยาฆ่าเชื้อลงไปในบ่อ อดีตกับปัจจุบันเนี่ยใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยยาฆ่าเชื้อออกฤทธิ์เท่าเดิมไหม ยาฆ่าเชื้อใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปจากบ่อตอนกี่ชั่วโมง ทุกคนคิดแต่ว่ามันเก็บง่ายครับวันนี้เองคือว่าพอใส่ไปปุ๊บก็ มาเขี่ยเชื้อดูได้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ข้อมูลที่เรามานะก็คือว่าเราจะดูว่ากรณีมีกุ้งมีลูกกุ้งหรือกรณีอื่นๆนะครับ ดูดูจากข้อมูลจริงเลยนะครับอันนี้จากจริงๆนะครับก็คือ จากบ่อเลี้ยงกุ้งแห่งโลกอันดามันนี่แหละครับปล่อยกุ้ง เจ็ดหมื่น ตัวต่อไร่บ่อสี่ไร่นะครับความเค็มสิบห้านะครับลูกกุ้งประมาณสิบห้าวัน เก็บดูเชื้อนะครับว่าหลังจากใส่ยาฆ่าเชื้อไปแล้วกี่ชั่วโมงกี่วันกี่ปีเชื้อโรคมันถึงจะหายไปจากน้ำนะครับ มาดูกันนะครับก็อายละกะมาดูกันเลยว่าข้อมูลน่าสนใจจริงไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ใครที่ใช้ไอโอดีนไม่ว่าเป็นไอโอดีนแบบ เอ็น พี อี หรือว่าเออไม่ว่าจะเป็นไอโอดีนแบบเออเหมือนกับกลุ่มของ ของทิงเจอร์ไอโอดีนหรือ N เอ่อหรือไอโอดีนกลุ่มใกล้เคียงกับโพวิโดไอโอดีนนะครับ ข้อมูลมันจะออกแบบเดียวกันหมดเลยครับ ก็คือว่า ไอ้บรรทัดแรกนะครับ บรรทัดแรกนะครับ เนื่องจากว่ามันใส่ยากเนี่ยบรรทัดแรกนี้ครับก็คือก่อนเราจะใส่ไอโอดีนครับ เราเอาน้ำมาเขี่ยเชื้อทิ้งไว้ก่อน ถัดจากนั้นก็คือ อันนี้ก็คือบรรทัดที่สองคือว่าหลังจากใส่ไอโอดีนไปแล้วสองชั่วโมง หลังจากใส่ไปแล้วสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมง สิ่งที่เราคิดเราคิดว่าเราใส่ไอโอดีนไปแล้ว เชื้อโรคมันน่าจะตายเกลี้ยงเลยเนาะแต่ในความเป็นจริงนะครับไอโอดีนที่เราใส่ไปเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับ ในบ่อใหญ่ๆเนี่ยเชื้อโรคไม่ได้ตายเกลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันแค่ลดปริมาณลงเท่านั้นเอง แล้วพร้อมที่จะกลับมาจากภาพนี้นะครับจะเห็นเลยว่า ใส่ไปปุ๊บเชื้อโรคลดลงครับสองชั่วโมงลดลงสามชั่วโมงลดลงสี่ชั่วโมงลดลง แต่สิ่งที่เราเจอก็คือว่า เราสามารถเจอได้ตั้งแต่ชั่วโมงที่สองชั่วโมงที่สามชั่วโมงที่สี่แล้วก็สังเกตดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ไอโอดีนนะครับ เชื้อโรคนะครับ เชื้อโรครวมมันเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ แต่ผ่านไปแปดชั่วโมง ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เชื้อโรคมีรวมๆประมาณยี่สิบสาม ถือว่าแปดชั่วโมงกลับมาใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราทำอยู่ เช่น งั้นหาจุลินทรีย์มาใส่ถูกต้องครับ เราจะต้องเอาจุลินทรีย์ตัวดีไปใส่ในบ่อ ตอนช่วงจังหวะที่เหมาะสมครับ เพื่อจะยึดพื้นที่บ่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดบอกว่า ฉันใส่ไอโอดีนไปแล้ว อีกประมาณสักพรุ่งนี้ สิบสอง ชั่วโมง ถ้าใส่จุลินทรีย์ตามเสียเงินเปล่าครับ เพราะว่าเชื้อโรคกลับมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเองเดี๋ยวต้องหาเวลาที่เหมาะสมนะว่า หลังจากใส่ไอโอดีนไปแล้ว กี่ชั่วโมงถึงค่อยใส่จุลินทรีย์อ่ะมาดูต่อครับ อันนี้คือจากบ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ่อเล็กๆ ที่สามารถฆ่าเชื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือโรงเพาะฟัก เราลองเอายาฆ่าเชื้อใส่ไปในโรงเพาะฟักดูนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมเนาะก็คือเชื้อโรคมันก็จะกลับมา ชั่วโมงที่แปดก็กลับมาเหมือนเดิมเลยเหมือนกับยังไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อเลยนะครับ นี่คือจากบ่อจริงนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ ถ้าลองใส่ยาฆ่าเชื้อลงไปในบ่อเพาะ อันนี้บ่อเพาะนะเป็นบ่อปูนมันง่ายครับ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยจะมีเป็นบ่อปูนครับ มีลูกกุ้งอยู่ สิ่งที่เราเจอก็คือเจอว่า ก่อนที่จะใส่นะครับ มีเชื้อโรคสีเขียวอยู่เจ็ดนะครับ พอใส่ยาฆ่าเชื้อไปปุ๊บนะครับ สิบห้านาทีแรกเราเก็บเชื้อโรคไปตรวจเลยครับ เราเจอว่าเชื้อโรคเหลือศูนย์นะครับ สิบห้านาทีแรกเชื้อโรคเป็นศูนย์นะครับ แต่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ยังเป็นศูนย์ แต่ชั่วโมงที่สองเชื้อโรคเริ่มกลับมา สามกลับมา สี่กลับมา ห้ากลับมา หกกลับมา สิ่งที่เราเจอแล้วตกใจที่มากที่สุดก็คือว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรไปเลยนะครับ เชื้อโรคมันจะอยู่นิ่งๆของมัน แต่ถ้าเราใส่ยาไปกระตุ้นมันครับ เราจะเจอว่าเชื้อโรคจะกลับขึ้นมาเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเจอว่าจากตรงนี้นะครับ เราจะเลยเห็นว่า หลังจากใส่ยาฆ่าเชื้อไปแล้วไม่ว่าเป็นโพแทสเซียมโมโนเปอร์ซัลเฟตหรือไม่ใช่พวก บี เค ซี ไอโอดีนหรือด่างทับทิมก็ตามมันจะออกมาในรูปแบบนี้หมดเลยนั่นก็หมายความว่าประมาณสองชั่วโมงเชื้อโรคก็เริ่มกลับมาแล้วครับ สามชั่วโมงก็กลับมาแล้วคำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นเชื้อโรคมาจากไหนคำตอบก็คือว่ากุ้งสามารถขี้ออกมาได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเชื้อโรคออกมากับขี้กุ้งเสมอ นะครับเราใส่ยาฆ่าเชื้อไปคือเราใส่ไปในน้ำฆ่าเชื้อในน้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ฆ่าเชื้อในตัวกุ้งนะครับกุ้งมันก็สามารถกำจัดหรือว่าขับออกมาได้ตลอดเวลาทำให้เชื้อโรคสามารถตั้งต้นใหม่ได้เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องหาเวลาที่ใส่จุลินทรีย์ไปยึดพื้นที่เร็วกว่าเดิมนะครับถึงจะเหมาะสมนะครับ อ่ะดูต่อครับ แล้วทำไงอ่ะ ทำพื้นเหลาล่ะถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าใส่ยาฆ่าเชื้อไปแล้วเจอว่าเอ้า แล้วใส่ยาฆ่าเชื้อไปแล้วจะใส่จุลินทรีย์ตอนไหนนะครับ สิ่งหนึ่งก็อยากจะบอกนิดนึงครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะใช้จุลินทรีย์ปมหนึ่งนะครับจากที่เมื่อกี้เมื่อกี้ประมงแจ้งนะครับ ก็ใช้ปมหนึ่ง หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับปมหนึ่งเราก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเกษตรกรเข้าใจเหมือนกับที่เราเข้าใจไหมก็คือว่า จะต้องเอาปมหนึ่งมาเพาะมาให้อากาศทิ้งไว้สามสิบหกชั่วโมงถึงค่อยเอาไปใช้แล้วเกษตรกรเข้าใจเหมือนเราไหมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็ปมหนึ่งเนาะกรมประมงก็ไปสอนทั่วประเทศเลยนะครับ ก็เป็นการการเป็นอันนี้ดูจาก YouTube ได้นะครับก็คือจะบอกว่าถ้าจะใช้ปมหนึ่งนะครับก็คือจะต้องใช้น้ำสะอาดสองร้อยลิตรนะครับ แต่เวลาเป็นจริงนะครับไปถามเกษตรกรถามว่า เฮ้ยเกษตรกรน่ะใช้น้ำในบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลา มาเพาะจุลินทรีย์หรือเปล่าปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาใช้น้ำในบ่อนะครับมาเพาะจุลินทรีย์ซึ่งน้ำในบ่อเนี่ยมันเพาะจุลินทรีย์ไม่ได้นะครับถ้าเอาน้ำในบ่อเลี้ยงมาเพาะจุลินทรีย์เราจะได้เชื้อโรคจากบ่อ เราจะไม่ได้เราจะไม่ได้จุลินทรีย์ของกรมประมงนะครับเพราะฉะนั้นเลยเป็นว่าถามมาถามว่าใครใช้น้ำสะอาดบ้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าใช้น้ำจากบ่อที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนั่นแหละมาเพาะเองซึ่งห้ามนะครับเพราะว่าถ้าคุณเพาะไปนะครับดูนะครับเราใส่กากน้ำตาลไป เราใส่ อาหารกุ้งอาหารปลาไปนะครับ เราให้อากาศไปนะครับเอาจุลินทรีย์ใส่ให้อากาศไป ถ้าเราไม่ได้ใช้น้ำสะอาดนะครับเราจะได้เชื้อโรคจากบ่อกุ้งบ่อปลาทันทีเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำที่ไม่ใช่น้ำจากบ่อกุ้งบ่อปลานะครับอันนี้ก็คือหลักเลยนะครับ ก็เป็นภาพรวมเนาะปมหนึ่งก็สามารถส่งเสริมว่าใส่ในบ่อตอนเตรียมบ่อก็ได้นะครับหรือตอนที่เอ่อตอนที่เราเลี้ยงแล้วก็ได้เช่นเดียวกันเอาล่ะคราวนี้นะครับผมจะให้ดู อันนี้ก็ตอนเตรียมบ่อเนาะก็สามารถใช้จุลินทรีย์ปมหนึ่งได้แล้วก็เอ่อตอนเลี้ยงเองก็ได้เช่นเดียวกันคราวนี้ผมก็ขอย้อนกลับมานิดนึงเนาะ ว่า แล้วจุลินทรีย์เราควรจะใส่ตอนไหนหลังจากใส่ยาฆ่าเชื้อแล้ว จากการเก็บข้อมูลมาทั้งหมดนะพวกเราอาจจะต้องตกใจแน่เลยเพราะว่าในตำราที่เราเคยเขียนไว้ก็คือเราต้องรอหกชั่วโมงรอแปดชั่วโมงแล้วค่อยใส่จุลินทรีย์แต่ในความเป็นจริงอ่ะเราจะต้องใส่จุลินทรีย์ครับอย่าเกินสามชั่วโมงนะครับหลังจากใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วเช่น เอาไอดีลงไปปุ๊บนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็ใส่จุลินทรีย์ไปครึ่งหนึ่งก่อน ถัดจากนั้นอีกชั่วโมงครึ่งก็ใส่อีกครึ่งหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยใส่ตามเต็มโดสเพราะว่าต้องการเอาจุลินทรีย์ไปยึดเนื่องจากว่าถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับกุ้งเองจะปล่อยเชื้อโรคออกมาจากขี้มันตลอดเวลา มันสามารถเริ่มต้นจุลินทรีย์ของมันได้เอ่อสามารถเริ่มต้นแบคทีเรียได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นภาพรวมเนาะถ้าเกิดถามผมจากการเก็บข้อมูลมาก็คือถ้าใส่ยาฆ่าเชื้อไปแล้วตอนมีกุ้งนะครับจะต้องใส่จุลินทรีย์ตามก่อนสามชั่วโมงนะครับถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ โอเคครับรวมครับคราวนี้มันมีต่ออีกว่า ในบ่อนะครับมีปัญหาคือกุ้งลอกคราบตัวนิ่มเป็นแผลง่ายเปลือกกุ้งไม่ค่อยสวยเลยมันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนบอกว่าทุกหลายคนบอกว่าไปตรวจน้ำสิแคลเซียมมีไหมแมกนีเซียมมีไหมเดี๋ยวใจเย็นครับปรากฏว่า แร่ธาตุในน้ำในบ่อดีทุกตัวครับแคลเซียมก็เพียบแมกนีเซียมก็เหลือเฟือโพแทสเซียมก็เหมาะสมค่าอัลคาไลน์ก็ดี แต่กุ้งยังมีปัญหาอยู่ เกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือว่าพอไปเจาะลึกต่อมานะครับต้องเข้าใจครับว่า ในเลือดของกุ้งเองครับมันไม่ได้มีแค่ตัวแคลเซียมแมกนีเซียม มันมีโพแทสเซียมด้วยนะครับแล้วมันก็มีตัวตัวล่างสุดครับคือฟอสฟอรัสสีเหลืองนะครับ ฟอสฟอรัสก็เป็นตัวหนึ่งครับที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเกี่ยวข้องกับการลอกคราบเกี่ยวข้องกับการสร้างเปลือกเพราะฉะนั้นก็คือตัวที่หายไปของบ่อก็คือฟอสฟอรัสนะครับ อ่ะดูนะครับ ฟอสฟอรัสนะครับมันเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการลอกคราบอย่างเต็มที่เช่นนะครับเคยฟังอาจารย์มานะก็คือบอกว่าแคลเซียมเหมือนกับกระเบื้องมุงหลังคาแมกนีเซียมเหมือนกระเบื้องมุงหลังคาแต่ฟอสฟอรัสมันเหมือนโครงนะครับที่เอาไว้หลังคามายึดเกาะ เพราะฉะนั้นครับตัวฟอสฟอรัสจำเป็นจะต้องมีแต่ ฟอสฟอรัสมันเกี่ยวข้องอะไรอีกมันยุ่งยากตรงที่ว่าฟอสฟอรัสที่กุ้งจะได้จะต้องได้จากอาหารหรือได้จากการเข้าไปในปาก แล้วฟอสฟอรัสนะครับมันไม่เหมือนกับปุ๋ยนะครับ เอ็น พี เค พวกนั้นนะครับ P ตัวนั้นใช้การไม่ได้ มันจะต้องเป็นฟอสฟอรัสที่ได้จากสิ่งมีชีวิต เช่นพวกเศษมาจากสิ่งมีชีวิตนั่นแหละครับแล้วก็กุ้งจะสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับอ่ะดูต่อครับ ฟอสฟอรัสน่ะมันมีมากกว่าการสร้างเปลือกนะฟอสฟอรัสสร้างเปลือกได้ฟอสฟอรัสสร้างพลังงานได้เพราะว่า เอ ที พี นะครับ มันเป็นตัวหนึ่งนะครับตัว P คือตัวฟอสฟอรัสที่จำเป็นนั่นเองในการให้พลังงานของเซลล์นะครับ ก็สร้างพลังงานได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นตัว เอ ที พี เป็นส่วนหนึ่งเลยของ P เพราะฉะนั้นปรากฏว่าคนของคนของไทยนะครับก็คือว่าต้องเข้าใจว่าตัว P เป็นตัวที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งอย่ามองข้ามมันขาดนะครับ เพราะฉะนั้นไทยยูเนียนก็เลย ขายสินค้าชื่อ ดีฟอส นะครับมีทั้งวิตามินแล้วก็มีตัวแร่ธาตุมาร่วมด้วยรวมทั้งฟอสฟอรัสที่เราต้องการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนี่นะครับ อ่ะคราวนี้การใช้ยาในกุ้งของกรมประมงแจงนะครับใช้ยาในกุ้งทำไมต้องมีระยะหยุดยาถ้าหยุดยาแล้วยาจะหายจากกุ้งจริงไหม แล้วดูดีครับยาที่กรมประมงแนะนำได้ก็มีอะไรครับออกซิเตตราไซคลิน ซัลฟาไตรเมโทปริมอะไรประมาณพวกนี้ครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีงานทดลองอะไรบ้างที่ใช้ยาแล้วยามันหมดฤทธิ์จริงหรือเปล่านะครับโอเคครับดูนะครับ งานทดลองนี้มันนานแล้วครับก็คือว่าเป็นการเปรียบเทียบนะครับเอายาให้กุ้งกินนะครับแล้วก็หยุดยาแล้วก็เช็คว่าในเนื้อกุ้งอ่ะมียาตกค้างมากน้อยแค่ไหนเมื่อไหร่นะครับผมจะให้ดูครับมียาคือออกซิเตตราไซคลิน ซัลฟาเมทอกซาโซลนะครับซัลฟาเมทอกซาโซลบวกไตรเมโทปริมนะครับแล้วก็เอโลฟอกซาซินทดลองในกุ้งขาวนะครับ ก็มียาอยู่สี่ก็มีอยู่สี่ตัวนะครับคือออกซิซัลฟาตัวเดียวแล้วก็ซัลฟาไตรเมโทปริมแล้วก็มีเอโลฟอกซาซินครับทดลองมานานแล้วนะครับมาดูกันว่าผลจากการให้ยานะครับติดต่อกันมาปุ๊บพอหยุดยาแล้วมีการเช็คต่อนะครับแล้วเจอว่ายามันลดลงหรือมันเพิ่มขึ้นหลังจากที่หยุดยานะครับ ก็หน้าตานะครับก็คืออันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลย ผลก็คือให้ยากินไปเจ็ดวันพอหยุดยาปุ๊บก็มีการตรวจยาว่ามียาตกค้างอีกไหมเจ็ดวันหลังจากนั้น สิ่งที่เจอนะครับดูได้เลยนะครับจากกราฟนะครับไอ้ตัวดาวคือวันที่หยุดยานะครับก็คืออย่างออกซิเตตราไซคลินนะครับให้มาเจ็ดวันปุ๊บพอหยุดยาปั๊บนะครับวันที่สี่ลดลงมาจึกนะครับวันที่สี่นะครับลดลงมาจึกแล้วถัดจากนั้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้น ดูดีครับมันลดลงได้แล้วมันก็เพิ่มขึ้นได้เดี๋ยวตั้งคำถามไว้ก่อนครับว่ามันขึ้นเพราะอะไรนะครับนี่คือออกซิเนาะ ส่วนซัลฟาซัลฟาตัวเดียวนะครับมันก็จะมีวันพอหยุดยาปุ๊บวันที่หนึ่งนะครับหลังจากหยุดยามันลดลงแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลดลงนะครับวันที่สี่เนี่ยเหลือศูนย์เลยนะครับไม่เจอยาเลยในตัวกุ้งถัดจากนั้นก็เริ่มเจอใหม่อ้าวเกิดอะไรขึ้น จริงๆมันต้องหายไปก็หายไปเลยสิแล้วมันมาได้ยังไงนะครับดูตัวที่สองตัวที่สามครับ ซัลฟาเมทอกซาโซนนะครับบวกกับไตรเมโทปริมคือซัลฟาไตรเมโทปริมนั่นเองครับก็เจอว่า พอหยุดยาก็คือวันที่มีดาวนะครับหยุดยาปั๊บนะครับเจอว่าวันที่สามวันที่สองลดลงวันที่สามลดลงนะครับพอวันที่ห้าเริ่มเพิ่มขึ้นวันที่หกลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นเอ้าทำไมไม่ลดลงยาวไปเลยทำไมมันเพิ่มเพิ่มลงลงขาดขาดหายหายนะครับ อ่ะดูเอโลเหมือนกันครับยาเอโลนะครับก็คือว่าหลังจากใช้หยุดยาปั๊บนะครับเจอว่ามันลดลงลดลงสุดคือวันที่สี่นะครับเหลือศูนย์แล้วมันก็เพิ่มขึ้น คนที่เก็บข้อมูลก็เลยเกิดความงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยามันควรจะกำจัดหายไปแล้วจากตัวกุ้งแต่ทำไมยังกลับมา สุดท้ายก็สรุปนะครับก็คือว่ายาทุกตัวนะครับสามารถลดลงได้ในตัวกุ้งประมาณวันที่สามวันที่สี่นะครับ แล้วก็จะมีการดีดกลับของยามาวันที่ห้าวันที่หกนะครับ แล้วก็มียาซันฟาเท่านั้นนะครับที่ว่าไม่พบเลยวันที่สี่ถึงวันที่หกแต่พบวันที่เจ็ด คำตอบก็คืออย่าเสี่ยงเรื่องยาตรงที่ว่า ยาเนี่ยกุ้งมันกำจัดออกไปแล้วแต่อยู่ตรงบ่ออยู่พื้นบ่อแต่กุ้งขาวมันสามารถเก็บเลนกินได้เก็บอะไรกินได้ยาก็มีสิทธิ์กลับเข้าในตัวมันได้ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับดูระยะการหยุดยาจากการจากตำราไม่ได้ต้องไปดูว่ายาตัวเนี้ยมันสลายในน้ำอ่ะกี่วันมันสลายเกลี้ยงถึงจะตัดปัญหานี้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้ยากับกุ้งจะเป็นอะไรที่ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นคือแนะนำเหมือนกรมประมงครับว่าก็เลือกการจัดการก่อนแล้วกันนะครับ เข้าใจแล้วนะครับว่ากุ้งกินยาไปสามารถกำจัดได้แต่มันก็ขี้ออกมาอยู่ที่พื้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกุ้งไปเก็บพวกนี้กลับมากินใหม่ ยาก็จะกลับเข้ามาในตัวมันเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการหาว่ายาหมดฤทธิ์เมื่อไหร่ก็คือจะต้องไปหาว่ายามันหมดในน้ำอ่ะสลายเมื่อไหร่นะครับไปดูตรงนั้นแทนนะครับ โอเคคราวนี้มาดูต่อนะครับว่า สารลดเชื้อแบคทีเรียในกุ้งที่ไม่ใช่ยาล่ะ มีไหมคำตอบก็คือนะครับสมุนไพรได้ไหมขมิ้น ดรจำเริญศรีก็ทดลองขมิ้นกับกุ้งกุลดำแล้วนะครับ ส่วนข่าก็มีดรธิดาพรก็ทดลองเรื่องข่าส่วนขิงก็สวทชก็ทดลองไปนะครับก็เจอว่า ถ้าเราไม่ใช้ยาเราจะใช้อะไรนะครับจะใช้สมุนไพรเหรอ หรือจะใช้ตัวที่สองครับโพลีฟีนอล โพลีฟีนอลก็ดังนะมีช่วงหนึ่งดังอยู่นะครับหรือใช้กรดอินทรีย์หรือจะใช้ตัวใหม่ถ้าไม่ใช้ยานะครับเดี๋ยวผมให้ดูต่อนะครับ อย่างเช่นนะครับอันนี้ก็คือทีมงานหมอเต่านะครับดรวิษณุนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อย้อนกลับไปนะประมาณเก้าปีที่แล้วตอนที่ อี เอ็ม เอส เพิ่งเริ่มมีนะครับ ทางทางคณะสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็มีการพูดถึงตัวโพลีฟีนอลนะครับอ่ะดูนะครับ นี่คือตัวโพลีฟีนอลมันไม่ใช่ยามันเป็นสารสกัดจากพืชสามารถเอามาใช้กับกุ้งและสามารถลดเชื้อโรคได้ แต่ต้องเข้าใจนะว่ามันไม่ได้ลดเชื้อโรคได้ตลอดไปนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะทนทานได้เช่นเดียวกันครับก็เป็นพวกโพลีฟีนอลนะ นี่ครับโพลีฟีนอลเองมันจะมีตัวที่สามารถกำจัดและไม่กำจัดนะครับเราก็ไปหาตัวที่มันสามารถกำจัดเชื้อโรคได้นั่นเองนะครับ การกำจัดเชื้อของโพลีฟีนอลก็คือมันสามารถยับยั้งการสังเคราะห์แสงของแบคทีเรีย ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ของแบคทีเรียแล้วก็ยับยั้งการสร้างพลังงานของแบคทีเรียทำให้แบคทีเรียตายได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวเลือกอันแรกก็คือสมุนไพรตัวเลือกที่สองก็คือไปเลือกโพลีฟีนอลไหมโพลีฟีนอลแพงหรือเปล่าก็ต้องไปหานะครับที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับ ก็มันสามารถยับยั้งการสร้าง ดี เอ็น เอ ของแบคทีเรียนะครับทำลายเชื้อเอ่อทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ของแบคทีเรีย แล้วก็ นี่ก็คือภาพรวมของกลุ่ม สามารถไปหาได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ งานโพลีฟีนอลมีเยอะแยะหมดเลย แต่เราจะเอามาประยุกต์ใช้กับในบ่อกุ้งหรือเปล่า ต้องคิดดีๆนะครับอ่ะดูต่อครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามครับก็คือกรดอินทรีย์หรือ organic acid นะครับ ตัวนี้ เป็นยังไงครับ ตัวกรดอินทรีย์เป็นยังไงครับ หลักของมันมีอย่างเดียวเองครับ ก็คือทำให้ ระบบทางเดินอาหารนะครับ ของมันเนี่ย pH ลดลง และแบคทีเรียจะลดลง หรือ pH ที่ต่ำลงแบคทีเรียสามารถตายได้นะครับ ก็มีการพูดมาเยอะนะครับ โดยเฉพาะทีมงานของดรชลอ ก็พูดถึงเรื่อง organic acid หรือกรดอินทรีย์นะครับ สามารถใช้แทนยาปฏิชีวนะได้นะครับ ก็คือเช่น propionic acid formic acid นะครับ benzoic acid แล้วก็ lactic acid พวกนี้นะครับเป็นพวกที่ให้ pH ต่ำ pH ต่ำมาปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถยับยั้งเชื้อโรคได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ มันก็ตัวกรดอินทรีย์นะครับ มันช่วยหนึ่งเชื้อโรคลดลงสองมันทำให้การย่อยอาหารของกุ้งดีขึ้น การดูดซึมอาหารของกุ้งดีขึ้น ก็ลองศึกษาดูนะครับ organic acid หรือกรดอินทรีย์ก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ดูต่อนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าตัวใหม่ อย่างเมื่อกี้ผมบอกครับมีตัวใหม่ ตัวใหม่อ่ะจะต้องไปดูว่างานวิจัยของสวทช มีอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือตัว zinc ion นี่เป็นงานนวัตกรรมนะครับ ก็ตัวนี้เองนะครับเขาก็ทำให้มันสามารถออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ มันก็เป็นตัวใหม่ในอนาคตที่เราอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็ ถ้าเป็นตัว zinc อย่างเดียวนะครับ หรือสังกะสีตัวเดียวนะครับ ก็คือ มันจะโดนจับทำให้ไม่ออกฤทธิ์แต่ถ้าเกิดเราไปทำอย่างหนึ่งนะครับทำให้มันไม่ไปจับอย่างอื่นต่อเขาเรียกว่าทำให้มัน chelate นะครับ chelate มันไว้ มันก็จะสามารถออกฤทธิ์โดยตรงกับแบคทีเรียได้ทำให้แบคทีเรียตายได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ส่วนในงานนวัตกรรมนะครับของสวทชเองครับ ก็มีอย่างดรท่านนี้นะครับ เขาก็มีตัว ชื่อดรวีรพงศ์นะครับ ท่านก็มีงานวิจัยก็คือว่าอีกตัวหนึ่งที่สามารถกำจัดแบคทีเรียได้ ออกฤทธิ์ได้เหมือนยา แต่ไม่ใช่ยาก็คือตัวอีไลโซซามนะครับ นี่ครับ ตัวอีไลโซซามเนี่ยมันเอามาจากไข่ไก่นะครับปกติแล้วไอ้ตัวที่มีดอกลูกศรสีเขียวๆอ่ะคือตัวที่ ออกฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อโรคนะครับไลโซซาม แต่ไลโซซามอันแรกอ่ะมันเจอปัญหาตรงที่ว่ามันออกฤทธิ์ได้ดีกับแบคทีเรียแกรมบวก เลยทำให้มีการวิจัยเพิ่มเติมต่อว่างั้นไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมทำให้มันสามารถออกฤทธิ์ได้ดีทั้งแกรมบวกแกรมลบนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคของกุ้งเนี่ยคือแกรมลบนะครับ โอเคเนาะก็เนี่ยไลโซซาม งั้นก็เลยมาทำมันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้โดยการไปทำลายผนังลำผนัง ทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียนะครับ ซึ่งไทยยูเนียนเราก็ขายเพราะเราไปซื้อลิขสิทธิ์มาในการทำสินค้าของเราก็ชื่อ Magic Plus นะครับ Magic D Plus นะครับ ตัวนี้เป็นตัว e l y s o z y m ที่สามารถลดเชื้อโรคได้ ถ้าถามผมเนาะผมก็เป็นว่าผมก็ไม่ค่อยจะใช้มันในการรักษา แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงกุ้งไปแล้วอยากให้กุ้งไซส์ได้โตขึ้น แต่ก็กลัวโรคก็สามารถใช้มันได้โดยที่ว่ามันไม่ใช่ยา มันไม่ตกค้างนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นในภาวะเสี่ยง ก็สามารถใช้ตัว e l y s o z y m หรือ Magic D Plus ได้นะครับ อ่ะคราวนี้ผมไม่แน่ใจเนาะนี่ใกล้สุดท้ายแล้วนะ คราวนี้ก็มีของฝากครับ เนื่องจากว่าดรกัลยานะครับ ท่านนะครับ ท่านต้องไปอินเดีย ไปงานเป็นงานสัตว์น้ำที่อินเดียนะครับ แต่ดรกัลยานะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางสวทชมีหนังสือมาที่ผม ให้ผมช่วยประเมินหน่อยว่า ข้อมูลวิชาการของทางอาจารย์ต่างๆเนี่ยมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับทีมงานดรกัลยานะครับทำงานวิจัยเกี่ยวกับ อี เอช พี เยอะมาก ในช่วง สามสี่ ปีเนี่ยเยอะมาก แล้วปรากฏว่างานวิจัยของท่านนะครับ อยากจะบอกว่างานวิจัยของท่านน่ะอยู่ที่การจัดการฟาร์มของหมอเจี๊ยบแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ฟัง ฟังจนเลิกนะครับ ต้องหยุดจนเลิกนะครับ คือฟังหมอเจี๊ยบให้ได้เพราะหมอเจี๊ยบเนี่ยเอาข้อมูลจากดรกัลยามาประยุกต์ใช้กับบ่อจริง ๆ นะครับ ก็เป็นภาพรวมเนาะก็คือให้รู้ว่า อี เอช พี ตายเมื่อไหร่ อี เอช พี มันจะมายังไง อี เอช พี จะลดปัญหาได้ยังไงเกี่ยวกับ อี เอช พี ล้วนๆนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเองก็ขอให้อยู่จนจบเนาะแต่ทางบริษัทอาหารทั่วไปนะครับ ต้องขอขอบคุณดรกัลยาอยู่เรื่องหนึ่งครับ ก็คือว่า ที่ต่างประเทศไม่ยอมซื้ออาหารกุ้งจากประเทศที่มี อี เอช พี เพราะเขาบอกว่าเจอ อี เอช พี ในอาหารกุ้ง แต่ข้อมูลของดรกัลยานะครับทีมดรกัลยาโชว์ว่า ถ้าเกิดว่า มีการบอกว่ามี อี เอช พี ในอาหารกุ้งนั่นคือซากของมันนะครับ เพราะว่า ตายหมดแล้ว มันคือซากของ ดี เอ็น เอ นะครับ ที่อยู่เลยทำให้เราสามารถขายอาหารกุ้งไปเมืองนอกต่อได้ ถ้าไม่มีการทดลองอันนี้นะครับ ก็คือเราก็ขายต่อไปเมืองนอกไม่ได้ครับ เพราะว่าเมืองนอกเขากลัว อี เอช พี มาก แล้วเขาก็ตรวจเจอ ดี เอ็น เอ ทุกทีว่า เฮ้ย เจอ ดี เอ็น เอ ของ อี เอช พี อยู่ แล้วก็เลยอยากก็เลยโชว์ว่า ถ้าเป็นอาหารกุ้งนะครับ ถ้าคุณเจอ ดี เอ็น เอ นั่นคือซาก ดี เอ็น เอ แล้วนะครับ คือไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นภาพรวมเนาะ ยังไงก็คือฝากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีงานมีอีเมลจากสวทชไปถึงเรา แล้วบอกว่าช่วยประเมินด้วยก็ให้อ่านรายละเอียดแล้วก็ประเมินนะครับ ผมให้คะแนนของทีมดรกัลยาค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะว่ามันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงกุ้งได้จริง ๆ นะครับ ก็เป็นภาพรวมไทยยูเนียนวันนี้ไม่ได้ขายแค่อาหารครับ เรายังขายปัจจัยการผลิตน้ำด้วยนะครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าเรามีทุกตัวที่บริษัทอื่นมีนะครับ เป็นภาพรวมแล้วมี test kit ด้วยนะครับ ตอนนี้ test kit ของเราก็เป็นระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ในยอดขายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ ให้คิดถึงไทยยูเนียน อาหารก็ไทยยูเนียน ปัจจัยก็ไทยยูเนียนนะครับ test kit ก็ไทยยูเนียน นึกถึงไทยยูเนียนล้วนๆแล้วกันนะครับอ้อใกล้จบแล้วนะครับเอ่ออีกหนึ่งอีกหนึ่งนาทีคือผมอยากจะบอกว่า โครงการอุ่นใจกับไทยยูเนียนเนี่ยยังเปิดรับอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือเพดานมันต่ำอยู่ แต่ว่าถ้าเราทำนะครับคือถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ราคาตลาดมันสูงขึ้น เราขายราคาตลาดได้หมดเลยนะครับ เราไม่ได้บอกว่าจะต้องขายเราขายราคาตลาดได้หมดเลย เช่นเดียวกัน ก็เป็นภาพรวมเนาะยังไงก็วันนี้คงคิดว่าหัวข้อกุ้งไทยสาว่ามีอะไรคือโชว์ก็น่าจะจบลงได้ด้วยดีนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อย่างน้อยก็ได้ยินเสียงมือเพราะว่าตั้งใจฟังอยู่นะครับ